สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็ทางช่องก็จะพามาดูพระกรุเนื้อชินเขียวนะครับ ก็ ไม่วันนี้จะไม่พูดคุยนะว่าเป็นกรุไหนนะแต่ว่าเป็นการหลักการพิจารณาพระชินเขียวนะครับว่า มีกรรมวิธีการสร้างอย่างไรนะครับและก็มีการหลักในการพิจารณา ในพระชินเขียวนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ นะในส่วนของ พระชินเขียวนะครับก็คือ องค์นี้เป็นหน้าเดียวนะครับก็จะมีการเท เป็นรูปนะพระพุทธนั่งนะครับหน้าเดียว นะด้านหลัง นะครับ แล้วก็จะเป็นหลังนี่ นะครับหลังเป็นแอ่งนะครับหลังเป็นแอ่งนะครับก็ เป็นผิวไม่เรียบตึงนะครับ นะ ดูตรงท้าย นี่ครับนี่พระเทหน้าเดียวนะมีปีก ตรงท้าย นะครับ ทีนี้เมื่อหลักการพิจารณาหลักการพิจารณาพระชินเขียวนะครับ เมื่อคุณหยิบ พระขึ้นมาอันดับแรกเลยที่จะต้องพิจารณา หนึ่งคือ เนื้อจะต้องไม่ร้าวรานนะครับ คือพระชินเขียวนี่คือเนื้อจะแน่นนะครับวันณะออก เทาอมเขียวนะครับเทาอมเขียวเนื้อจะแน่นๆนะครับถ้ามีรอยร้าว พวกรอยแตกรอยร้าว นะ ก็ ข้ามไปคือมองข้ามไปคือไม่ใช่นะครับ สองนะครับก็คือร่องรอยการเก็บตะไบ ถ้ามีพวกร่องรอยการเก็บตะไบนะก็วางไปเลยนะครับคืออย่าไปเสียเงินนะโดยใช่เหตุ นะ ทีนี้ในส่วนของ หลักนะการเล่นนะครับก็คือพระชินเขียวแตกต่างกับพระชินเงินก็ตรงที่ว่า เขาจะเทขอบบางตรงกลางหนา นะ คือขอบนี่จะบางนะครับมีปีกนะพวกนี้ ตรงกลางหนา ถามว่า พระชินเขียวมีเททะลุไหมครับ ผมก็จะบอกว่าตรงบางองค์นะครับมีเททะลุก็มี นะครับ แต่ถ้า หลักสำคัญ นะครับก็คือเราพิจารณาในส่วนของนะ ในส่วนของ เนื้อนะครับความแน่นของเนื้อ นะ ในส่วนของพุทธศิลป์คุณจะไปเทียบกับพระชินเงินไม่ได้นะเพราะพระชินเขียวนะเป็นพระในส่วนของยุคหลังนะครับในการสร้าง นะครับ ทีนี้เรามาดูธรรมชาติกันของพระชินเขียวที่ก็บอกว่าพระชินเขียวเก๊ยากเก๊ยังไงนะครับเก๊ยากยังไงเดี๋ยวมาดูนะ นี่เมื่อเราขยายกับแว่นเข้าไป นะเราจะ ปรากฏนะพวกคราบไข่ ไอ้แมงดาพวกนี้นะครับนะเกาะเรียงขึ้นมาเป็นชั้นเนี่ยเป็นชั้น ออกมาจากในเนื้อนะ งอกออกมาจากในเนื้อซ้อนเรียงรายกันนะครับในพระชินเขียว นะ สิ่ง สำคัญยิ่งนะครับในจุดจ่ายตังค์นะถ้าคุณหยิบพระชินเขียวขึ้นมานะครับคือตรงนี้นะครับนี่ ปานนะครับ ปานดำพวกนี้เกิดจากอะไรนะครับ เกิดจาก พวกตะกัน คราบ ของโลหะเนี่ยไม่ได้กรองตัวนะไม่ได้กรองแยกโลหะนะครับคือสังฆวานร เอามาเสร็จก็หลอมเลยนะครับมันทำให้ขี้ตะกันคราบสกปรกพวกนี้ เกิดขึ้นเป็นปาน บนพระชินเขียว นะ นี่คือหลักวิชาสำคัญนี่จุดจ่ายตังค์อยู่ตรงนี้นะครับ นะในส่วนของธรรมชาตินะครับเมื่อเราส่องเข้าไปเดี๋ยวเรามาดูกับแว่นกันนะครับเราส่องเข้าไปเราก็จะเห็นความแน่นความ เป็น นี่คือเอกลักษณ์นะครับนะการเรียงรายซ้อนตัวของคราบไข่ ไข่แมงดาพวกไข่บัวพวกนี้นะครับเนื้อหานะครับ ความแน่นตัวในนี่ร่องรอยของปานขูดไม่ออกนะเกไม่ได้ด้วยนะครับทำยังไงก็ไม่ขึ้นนะมันเกิดจากอายุของเนื้อผ้าชินเขียว ธรรมชาติ นี่ คราบไข่แมงดาที่ซ้อนเรียงรายกันขึ้นมานะครับ มีปีกนะพระชินเขียวถ้ามีสองหน้านะมีประกบนะหักชนวนนะ อย่างเช่นกูของ ชินราชของวังบัวเนี่ย ไอ้คูบัวพวกนี้นะครับคือเราดูเนี่ยมีตะเข็บข้างนะครับหักชนวนเรียบร้อยด้านท้ายนะถ้าอยากรู้นะก็ตามไปดูคลิปเก่าๆนะผมลงไว้แล้วนะครับในส่วนพระชินเขียวที่มีสองหน้ามีตะเข็บนะแล้วมีการหล่อชนวนแล้วหักชนวน นะครับ นะเดี๋ยว นี่ดูนี่ร่องรอยนะความ หนานะครับตรงกลางนี่หนาเลยหนา ขอบบางนี่มีปิ้นๆพวกนี้ นี่ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับนี่ คือด้านหลังนี่คือธรรมชาตินะครับของพระเนื้อชิน อย่างเงี้ยคือ ไม่เรียบตึงนะครับคือผิวไม่เรียบตึงขรุขระขรุขระอย่างเงี้ย เดี๋ยวส่องดูด้านหลังกันนะครับ นี่คือเนื้อหานะของพระชินเขียวนะครับตรงบริเวณด้านหลัง นี่รอยพวกร่องรอยยุบตัวพวกนี้เป็นธรรมชาตินะครับของพระกุ เนื้อชินเขียว นี่ นี่ นะครับ นะจะเป็นพิมพ์ไหนก็แล้วแต่นะคือถ้าเป็นพระชินเขียวพวกนี้เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูอีกองค์นะแป๊บนึง นี่ตัวอย่างอีกองค์นะครับมาดูกัน นี่เป็นในส่วนของนี่พระอุยานนะครับ เมืองลพบุรีนะครับ เดี๋ยวส่องดูนะว่าวันไอธรรมชาติเหมือนกันไหมนะครับ นี่ธรรมชาติเหมือนกันนะครับ ร่องรอยพวกปานดำๆพวกนี้ เป็นสิ่งสำคัญนะครับในการพิจารณาพวก เช่าหาพวกพระชินเขียวนะครับ พวกไขแมงดาไขแมงดาไขบัวพวกนี้ แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับสำคัญคือตรงนี้นะครับคือจุดจ่ายตังค์ ไปดูจุดจ่ายตังค์กันคือต้องส่องให้เจอ นะครับแน่นไม่ร้าวนะครับมีคราบไข นะ และมีตรงนี้ นี่ปานดำนะครับที่เขาว่าปานดำ นะ นี่คือเก๊ไม่ได้นะครับคือทำยังไงก็ไม่ขึ้นนะจะหมักไว้นานขนาดไหนก็ไม่ขึ้นนะพวกนี้ ร่องรอยความพวกนี้ นี่เกิดขึ้นทั่วองค์พระนะครับ คือธรรมชาติ นะและหลักการพิจารณาของพระเนื้อชินเขียว นะครับ นะก็เล่นไม่ยากนะครับพระชินเขียวนะครับมีข้อสงสัยก็ สอบถามกันมาได้นะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ น้องๆใหม่ที่เก็บสะสมใหม่ๆ อยากรู้รายละเอียดก็ ทักมานะครับผมยินดีนะตอบทุกคำถาม นะครับ ก็ทางช่องก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับพระกรุเนื้อชินเขียว นะครับหากคิดว่ามีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับขอบคุณครับ